สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nadia Channel ในช่วงของ Nadia Run นะคะ ห่างหายกันไปนานเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะเดียกลับมาพร้อมกับของใหม่ค่ะ ซึ่งเดียจะมารีวิวให้ทุกคนฟังกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือทาดา นี่เลยค่ะ Nike Vaporfly สาม นั่นเองค่ะ สีสันสดใสมากเลยนะคะ คู่นี้นะคะ มาพร้อมกับสี Hyper Pink ค่ะรองเท้าแข่งวิ่งนะคะที่ช่วย support นักวิ่งทุกคนได้ครอบคลุมทุกระยะทางเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ วันนี้เดียจะพาทุกคนไปดูจุดเด่นของมันนะคะว่าจุดเด่นในแต่ละส่วนของรองเท้าคู่นี้นั้นมีอะไรกันบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะอย่างแรกเลยนะคะ เดียจะพาทุกคนนะคะไปดูในส่วนของ upper body ของรองเท้าคู่นี้กันนะคะ ว่าตัว Vaporfly สาม เนี่ย upper body ของเขานะคะ จะมีลักษณะพิเศษอย่างไรนะคะ ซึ่ง upper body ของเขานะคะ ก็หนีไม่พ้นเจ้า Flyknit ตัวนี้นี่เองนะคะ ถ้าทุกคนสังเกตเห็นนะคะ Flyknit ของคู่นี้เป็น Flyknit ที่มีรูนะคะ ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยค่ะการถักด้ายนะคะ ก็ถักแบบแนวตั้งค่ะ เพื่อให้นะคะมีความแข็งแรงแล้วก็สามารถล็อกเท้าของเราได้นั่นเองค่ะ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันก็ยังคงมีความยืดหยุ่นนะคะ ถ้าเกิดสมมติเราลองใส่รองเท้าเข้าไปเนี่ย ก็ยังมีความแบบเหมือนโปร่งๆโล่งสบายแล้วก็ไม่ได้รัดเท้ามากนะคะ เพราะว่าหน้าผ้าเนี่ยเขาจะมีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออย่างที่เดียบอกมาในรูปทรงที่มันค่อนข้างโอเค มันทำให้ไม่กดหลังเท้าของเรานั่นเองค่ะแล้วก็ในส่วนของเชือกผูกนะคะ ซึ่งเดียแบบชอบมากๆ เชือกตัวนี้นะคะ ถ้าทุกคนสังเกตเห็นก็คือ มันเป็นเชือกที่แบบมีเป็นหยักๆ แล้วก็เป็นลายน่ารักมากเลยนะคะทำให้รู้สึกว่าแบบผูกง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ลื่นหลุดง่ายระหว่างวิ่งนั่นเองค่ะซึ่งเดียผูกทบเดียวนะคะ ก็คือเอาอยู่นะคะ ถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนที่เป็นผ้าลื่นๆ เป็นแบบเรียบๆเนี่ย ก็คือต้องผูกสองทบนะคะ ถึงจะอยู่ แต่ว่าตัวเนี้ยผูกแค่ทบเดียวก็คืออยู่แล้ว ส่วนลิ้นรองเท้านะคะ ก็มีความเก๋ ถ้าทุกคนสังเกตเห็นก็คือจะเป็นแบบแฉกแบบนี้เนาะ คือแบบแฉก คือเก๋มากเลยนะคะ คือข้างในก็จะมีความนุ่มแล้วก็ไม่บาดเท้าค่ะ แล้วก็มีลักษณะบางแล้วก็เบาเอ่อด้านบนเนี่ยของลิ้นรองเท้าเนี่ยเขาจะเขียนชื่อรุ่นไว้นะคะ ว่าเป็นตัว Vaporfly นะคะ เอาละค่ะ แล้วเราก็มาดูจุดเด่นอย่างที่สองของตัวนี้กันเลยนะคะ ก็คือเจ้าตัวโฟม Zoom X นั่นเองค่ะ ซึ่งโฟม Zoom X ในรุ่นนี้นะคะ เขาก็มีการออกแบบใหม่ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ยังคงเป็นโฟมสองชั้นนะคะ ซึ่งเป็นโฟมสองชั้นที่เอามาประกบกันนะคะ ให้มันรู้สึกว่าแบบมีความหนาขึ้นตรงนี้นะคะ พื้นโฟมเนี่ย คือจะบอกว่าคู่นี้จับมาเนี่ยรองเท้าแบบเบาหวิวมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะบอกว่าตัวนี้ลูกเล่นของมันคือตรงนี้เลยค่ะ สังเกตนะคะ มันจะมีการเจาะรูโฟมตรงกลางตรงนี้เนาะ เพื่อที่จะให้เห็นดำๆตรงนี้นะคะ ตัวดำๆตรงนี้นี่ก็คือตัว Fly Plate นั่นเองนะคะ Fly Plate เนี่ยก็คือแผ่นคาร์บอนที่รองเท้าคู่นี้เนี่ยทาง Nike ก็คือให้มาเต็มความยาวเท้าเช่นเดียวกันกับรุ่นอื่นๆนะนะคะ แล้วก็ทรงของโฟมเนี่ยก็ยังมีการปรับปลายเท้าใหม่ให้ในส่วนของการวิ่งของเราเนี่ยมีความ smooth มากขึ้นนั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของพื้นรองเท้าด้านนอกกันบ้างนะคะ เดียชอบลายพื้นรองเท้าของรุ่นนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันมาพร้อมกับลายวาฟเฟิลนะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมของรองเท้า Nike เลยทีเดียวค่ะ โดยการออกแบบรองเท้าคู่นี้นะเขาก็จะเน้นแบบลงปลายเท้า เพราะว่าเป็นรองเท้าที่ทำความเร็วนะคะทำจากยางที่บางแล้วก็ออกแบบมาให้ใช้วัสดุที่น้อยที่สุดนะคะ แต่ก็ยังคงไม่สูญเสียความทนทานนั่นเองนะคะทำให้รองเท้าคู่นี้เนี่ยมีน้ำหนักที่เบาขึ้นมากๆเลย แล้วก็ยังมีการเจาะรูตรงกลางนะคะ เช่นเดิมเพื่อให้เห็น Fly Plate นั่นเองค่ะ ในส่วนของ Vaporfly สาม นะคะ จะมาใน drop แปด มิลค่ะ เท่าเดิมเลย แต่ว่าพื้นหนาขึ้น ซึ่งก็ถือว่าทำน้ำหนักรองเท้าเนี่ยได้เบาขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะคะ ในส่วนของผู้ชายถ้าเป็นไซส์ ยู เอส สิบ เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กรัมนะคะ ส่วนของผู้หญิงนะคะ ไซส์ ยู เอส แปด จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัมเท่านั้นเองค่ะเดี๋ยวเดียนะคะจะพาทุกคนนะคะ เอารองเท้าคู่นี้นะคะ ไปวิ่งดูค่ะ ว่าความรู้สึกระหว่างวิ่งแล้วก็ประสิทธิภาพของมันเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวตามเดียไปดูกันเลยนะคะ
เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาดูกันนะคะว่า Nike Vaporfly สาม เนี่ย การใส่วิ่งจริงๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึกยังไงนะคะ จากที่เอ่อเราลองใส่เข้าไปเนี่ยก็คือจากที่แค่เดินเนาะก็ยังมีความรู้สึกแล้วนะคะว่านุ่มเด้งนะคะ เดี๋ยวเราลองไปวิ่งกันนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ เอาละค่ะ หลังจากวันนี้นะคะ ที่เดียเอารองเท้านะคะ Nike Vaporfly สาม นะคะมาลองวิ่งในวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเดียจะบอกความรู้สึกความประทับใจในการใส่วันนี้นะคะ ก็คือว่าความประทับใจครั้งแรกคือ first impression เลยก็คือในเรื่องของความเบาของมันนั่นเองค่ะ คือรองเท้าคู่นี้จะบอกว่ามันเป็นรองเท้าที่เบามากๆ เท่าที่เดียเคยใส่มาเลยนะคะ ก็คือเป็นรองเท้าที่น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัมเท่านั้นเองสำหรับเป็นไซส์ของผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นไซส์ของผู้ชายก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อย กรัมนะคะ คือถือว่าเบามากๆ แล้วก็เป็นรองเท้าที่ใส่ค่อนข้างสบายเลยนะคะสำหรับคนที่ต้องการทำความเร็วนะ เดียวว่าเหมาะเลยทีเดียว เพราะว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมันเวลามันวิ่งไปแล้วเนี่ยเวลาเราทำความเร็วเนี่ยมันจะเป็นรองเท้าที่แบบดีดเด้งมาก แล้วก็ทำให้เราเวลาเราใส่เราวิ่งใช่ไหม มันจะทำให้แบบการเคลื่อนตัวเนี่ยโน้มตัวไปข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างดีพอสมควรเลย มันทำให้การส่งตัวแล้วก็ทำให้รอบขาของเราเนี่ยเหมือนวิ่งได้ค่อนข้างแบบเร็วขึ้นนะนะคะ คือเหมาะมากๆเลยกับการที่จะเอาไปใส่ในวันแข่งของเรานั่นเองค่ะ จากที่ลองดูแล้ว นอกจากนี้นะคะ ในเรื่องของความสบายของมันก็คือมันใส่สบายมากๆเลย เนื่องจากว่าตัว Flyknit ของเขาเนี่ยเป็น Flyknit ที่มีรูกว้างทำให้การระบายอากาศแล้วก็ความร้อนที่อยู่ในเท้าของเราเนี่ยมันระบายได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้ไม่รู้สึกถึงความอับ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบเหมือนไม่ได้ใส่รองเท้าวิ่ง แต่ว่าในเรื่องของการ support ด้วยตัวโฟม Zoom X ที่ขึ้นชื่อเรื่องชื่อของ Nike เนี่ยทุกคนก็ทราบอยู่แล้วในเรื่องของคุณสมบัติของมันเนาะว่าเป็นโฟมที่ช่วยในเรื่องของการดีดเด้งนะคะ รวมไปถึง plate ของมันนะคะ ก็จะช่วย support ในเรื่องของการวิ่งแล้วก็ดีดเด้งไปข้างหน้าเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับความประทับใจวันนี้อย่างที่เดียบอกก็คือเดียชอบมากๆ แล้วก็เป็นรองเท้าที่แบบถูกใจมากๆเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็คือน่าจะเหมาะกับเอาไว้ในวันวิ่งแข่งมากกว่าสำหรับใครที่ต้องการรองเท้าที่ใช้สำหรับการซ้อมเดียว่าน่าจะแบบเปลี่ยนไปอีกคู่หนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเก็บประสิทธิภาพของคู่นี้เนี่ยเอาไว้วันแข่ง ส่วนวันซ้อมเราก็อาจจะใช้เป็นพวกเพกาซัสหรือพวก Zoom Fly สาม อะไรอย่างนี้ก็พอค่ะ คือไม่จำเป็นจะต้องใช้พวก Vaporfly หรือว่า Alphafly มาใช้ในการซ้อมนะคะ หรือถ้าใครต้องการวิ่งแบบพวกทำเวลาอันนี้ก็คือหยิบคู่เนี่ยลองมาใส่ดูนะคะ แล้วก็ลองวิ่งดูว่าเวลาจริงๆแล้วที่เราสามารถทำได้ดีเนี่ยมันอยู่ที่ pace ที่เท่าไหร่ ก็สามารถที่จะใช้คู่นี้ในการวิ่งได้ โดยรวมแล้วคือประทับใจมากๆเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลของแต่ละคนนะคะ ว่าใครชอบอะไรแบบไหนเนาะ
เอาละค่ะหลังจากที่ไปวิ่งกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อดีของเจ้ารองเท้ารุ่นนี้กันดีกว่านะคะ ว่าข้อดีของเจ้ารองเท้ารุ่นนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ หลักๆเลยนะที่เดียให้ข้อที่หนึ่งก็คือน้ำหนักมันเบามากๆทุกคนแบบเบาแบบโอ้โห คือเบาเบาแบบไม่รู้จะเบายังไงแล้วอะเป็นรองเท้าที่เบาที่สุดเท่าที่เดียเคยใส่มาแล้วอะค่ะ ส่วนข้อดีข้อที่สองนะคะก็คือผ้า Flyknit ของเขาค่ะเดียชอบมากๆ เป็นผ้า Flyknit ที่แบบโปร่งโล่งสบายนะคะ มันทำให้มีการระบายอากาศได้ดีนะคะ แล้วก็หน้าเท้าหลังเท้าตรงนี้มันไม่ได้โดนรัดแบบเคยใส่แบบรู้สึกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่สามนะคะก็คือในส่วนของโฟม Zoom X ของเขานั่นเองนะคะ โฟม Zoom X ของเขาเนี่ยมีลักษณะที่แบบนิ่มนุ่มแล้วก็เด้งมากๆค่ะ อย่างที่สี่นะคะก็คือในเรื่องของการทำความเร็วได้ดีมากๆ เพราะว่าตัวรองเท้าเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรานะคะวิ่งได้เร็วขึ้นโดยที่ใช้แรงเท่าเดิมค่ะ spoil ขาเรามากๆเลย ซึ่งถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่เหมาะกับวันแข่งขันมากๆค่ะ ทีนี้นะคะรองเท้า Nike Vaporfly สาม เหมาะกับใครบ้างนะคะ แน่นอนอยู่แล้วคู่นี้นะคะเป็นรองเท้าที่เหมาะเอาไว้สำหรับการแข่งขัน มันเลยเหมาะกับนักวิ่งนะคะที่มีการวิ่งด้วยความเร็วนะคะสำหรับเดียมองว่าวิ่งตั้งแต่เพจหกลงไปนะคะ หก ห้า สี่ สาม ลงไปใส่คู่นี้แล้วมันจะสามารถดึงประสิทธิภาพของรองเท้าออกมาได้ดีนะคะ เนื่องจากว่าอย่างที่เดียบอกก็คือรองเท้าคู่นี้ถูกออกแบบมาเป็นรองเท้าแบบเร่งความเร็วนะคะทำให้ดึงประสิทธิภาพในเรื่องของความเร็วของเราได้ดียิ่งขึ้น ถ้าเราเอาไปวิ่งแบบ เหมือนช้าๆ มันก็จะไม่สามารถดึงประสิทธิภาพของมันออกมาได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการออกแบบของเขาไม่ว่าจะเป็นยางที่อยู่ตรงพื้นรองเท้า ก็ออกแบบมาเพื่อให้ลงหน้าเท้าซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ถ้าใครวิ่งลงส้นเท้าเนี่ยถามว่าวิ่งได้ไหมก็วิ่งได้ แต่มันก็จะทำให้ไม่สามารถดึงประสิทธิภาพของรองเท้าคู่นี้ออกมาได้ดีนั่นเองค่ะในส่วนของเรื่องไซส์แล้วก็ราคานะคะ คู่นี้เนี่ยเดียใส่อยู่ที่ไซส์ เจ็ดจุดห้า นะคะ เหมือนกับตัวคู่เอ่อ Alpha Fly Tempo Next Percent ของเดียคู่ก่อนนะคะ ก็คือไซส์ เจ็ดจุดห้า เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเทียบกับ Zoom Fly สาม ที่เดียใส่จะเป็นไซส์ เจ็ด นะคะ ซึ่งก็คือเพิ่มขึ้นมาแค่ครึ่ง หนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในเรื่องไซส์เนี่ยเดียแนะนำว่าให้ทุกคนนะคะ ไปที่ร้านแล้วก็ไปลองด้วยตัวเองจะดีกว่า เนื่องจากว่าในแต่ละคนนะคะ แล้วก็รองเท้าแต่ละรุ่นเนี่ยจะใส่ไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ คือลองกับเท้าตัวเองแล้วก็ไปลองดูนะคะว่าเราใส่แล้วเรารู้สึกสบายเท้าไหม เพราะว่าทรงเท้าของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะ แต่สำหรับเดียนะคะในรุ่นนี้เนี่ยในทรงของรองเท้าเองเนี่ยจะไม่ได้มีความบีบหน้าเท้ามากนักนะคะ คนที่มีเท้าแบนหรือว่าหน้าเท้ากว้างเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใส่ Nike แล้วจะบีบนู่นนี่นั่น อันนี้เดียมีความรู้สึกว่าตัว upper body ของเขาว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีก็คือมันไม่ค่อยรัดตัวหน้าเท้ามาก แต่ว่าตรงกลางนะคะก็จะมีความเอวคอดกันนิดนึงนะคะ มีความเอวคอดเข้าไป ก็คือถ้าเกิดใครเท้าแบบเหมือนกว้างๆมากๆ อาจจะต้องลองไป ดูไซส์กันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยใส่แล้วก็เหมาะกับไซส์ไหน ซึ่งจะพอดีกับตัวเองเนาะสำหรับราคานะคะ ตอนนี้เนี่ยรุ่นนี้มันก็ออกมาได้ไม่กี่เดือนนะคะ เพิ่งเปิดปล่อยตัวกันตอนประมาณเมษายนปีนี้นี่เองนะคะ ราคาตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในช็อปหรือว่าจะเป็นออนไลน์เองนะคะ แต่ว่าก็คือคอยสังเกตดีๆนะคะ ตามช็อปต่างๆ บางทีเขาก็จะมีโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถไปสอยกันมาได้เลยนะคะเอาละค่ะ ดูมาถึงกันตอนนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวคิดว่าก็น่าจะตัดสินใจกันได้ไม่ยากแล้วนะคะ ว่าเราจะซื้อหรือไม่ซื้อรุ่นนี้ดีนะคะ ป้ายยากันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องขอตัวไปวิ่งต่อก่อนละค่ะ พอดีว่าเห่อของใหม่กันนิดนึงนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายอ๋ออย่าลืมค่ะ ดูกันแล้วอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปอีกเรื่อยๆเลยค่ะสำหรับวันนี้เดียก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน Nadia Run อี พี หน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย